วิธีทำทับทิมกรอบให้อร่อย แป้งสีใสมันวาว น่ากิน น้ำกะทิหอมหวานมันกลมกล่อม มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะทำในส่วนของน้ำเชื่อมก่อนนะคะ ใช้น้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ใบเตย สอง ใบค่ะ ต้มจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลาย และน้ำเชื่อมมีความเหนียวหนืด จากนั้นพักไว้ให้เย็นค่ะ นำมันแก้วมาล้างน้ำให้สะอาด เราก็นำมาปอกเปลือกนะคะ จากนั้นหั่นมันแก้วให้เป็นชิ้นลูกเต๋าขนาดตามที่เราชอบได้เลยค่ะ แนะนำให้เลือกซื้อมันแก้วที่สดๆนะคะ เวลาเคี้ยวจะได้มีความกรอบค่ะ หรือใครจะใช้เป็นแห้วหรือสมหวังก็ได้เช่นกันค่ะ หั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของน้ำสีที่เราจะแช่กันเลยนะคะ ใช้น้ำเปล่าหนึ่งลิตร สีผสมอาหารสีชมพูสองฝาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้สีกับน้ำเข้ากันเลย นำมันแก้วที่หั่นไว้ลงไปแช่ในน้ำสีประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือใครจะใช้เป็นสีเขียวหรือว่าสีที่เราชอบก็ได้เช่นกันค่ะ ได้สีของมันแก้วตามที่เราต้องการแล้ว ตักมาคลุกกับแป้งมันค่ะ ค่อยๆคลุกให้แป้งจับกับตัวมันแก้วเลยนะคะ เราจะคลุกแบบนี้แล้วก็ใช้ตะแกรงร่อนเอาแป้งออกค่ะ เราจะทำแบบนี้ประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ เพื่อที่ให้แป้งเกาะกับตัวมันแก้วของเราดี เวลาต้มเขาก็จะสีใสมันวาวสวยงาม แล้วก็มีความหนึบหนับค่ะ อันนี้ปุ้ยทำรอบที่สองแล้วนะคะ เทแป้งมันเพิ่มไปค่ะ เราก็เอาอันที่เราคลุกแล้ว กลับมาคลุกกับแป้งมันอีกหนึ่งรอบค่ะ ทำแบบนี้แป้งจะติดดีมากเลยนะคะ ใครที่เคยทำแล้วแป้งใสไม่ค่อยติดมันแก้วต้องทำแบบนี้นะคะ คลุกให้แน่นๆเลยค่ะ จากนั้นก็ร่อนเอาแป้งส่วนเกินออกนะคะ เวลาต้มเนี่ยน้ำต้มจะได้ไม่เหนียวค่ะ ถ้าใครใช้เป็นแห้วก็ใช้วิธีการเดียวกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ จากนั้นก็นำมันแก้วที่คลุกกับแป้งมาต้มให้สุกค่ะ ปุ้ยจะแบ่งต้มประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ พอแป้งลอยขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้ก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ ตักมาพักในน้ำสะอาดนะคะ หรือว่าน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องค่ะ ถ้าเราใช้น้ำเย็นจะทำให้แป้งแข็งไม่อร่อยนะคะ เราก็จะได้ทับทิมกรอบสีสวยแบบนี้เลย มาทำในส่วนของกะทิกันค่ะ นำกะทิใส่หม้อเลย ปรุงรสด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา ต้มให้กะทิพอเดือดนะคะ กะทิจะได้ไม่บูดง่ายค่ะ พอกะทิเดือดเราก็พักไว้ให้เย็นเลยค่ะ ตักตัวทับทิมกรอบของเราใส่ถ้วยเลยนะคะ เสิร์ฟคู่กับขนมฉีกหวานๆ เติมน้ำเชื่อมลงไป สุดท้ายราดด้วยกะทิมันๆเค็มๆ ทานคู่กับน้ำแข็งชื่นใจอร่อยมากค่ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะ